ครับ สวัสดีครับผมสัมพันธ์นะครับ เพจมานิตย์ จักรกล วันนี้จะมาพามาดูตัวเสา i18 นะครับ สำหรับทำเสากำแพงสำเร็จรูปนะครับ วันนี้ก็จะให้มาดูตัวรูปร่างของตัวเสาแล้วก็ตัวโต๊ะนะครับ มี2รูปแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็เป็นแบบเสา i18 ธรรมดานะครับ แบบที่2เนี่ยจะเป็นเสา i18 ที่เราทำเว้าไว้3มุมเลยนะครับ เพื่อไว้ใช้มุม เป็นมุมของกำแพงนะครับ เพื่อว่าไว้ใช้เสียบแผ่นรั้วได้นะครับ เนี่ยครับ ด้านมุม ก็เลยจะทำเป็นเว้าไว้3อัน นะครับ ไว้สำหรับกำแพงสำเร็จรูปนะครับ ก็คือนี่ตัวโต๊ะหล่อเสา i18 ทำครั้งหนึ่งได้8ต้นนะครับ ความยาวที่3เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวกั้นระยะเสาให้นะครับ ลูกค้าเลือกกั้นที่ความยาว1.50 เมตรก็จะมีตัวกั้นให้อยู่ตรงกลาง นะครับ ไว้สำหรับใส่แผ่นรั้วสำเร็จนี่ก็คือโต๊ะหล่อแบบแผ่นรั้วสำเร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะ15แผ่น โอเค เดี๋ยวพามาดูตัวแผ่นรั้วที่ใช้เสียบ นี่นะฮะเราก็จะใช้แผ่นรั้วตัวนี้ไปเสียบที่ตัว เสา i18 นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ สวัสดีครับ